Moi! Tervetuloa suomea thaimaalaisille kanavalle. สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนภาษาฟินเพื่อคนไทยกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก้อยก็จะมาสอนวิธีการออกเสียงสระในภาษาฟิน ä ö y นะคะ เพราะ สาม ตัวนี้เนี่ยคนไทยหลายคนก็ยังออกยังไม่ค่อยชัด หรือว่ายังไม่ค่อยถูกต้องนะคะ การออกเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นเรื่องแรก ๆ ที่ทุกคนฝึกเวลาที่เราเรียนภาษาใหม่นะคะและการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะมันจะทำให้เจ้าของภาษาเนี่ยเขาฟังเราแล้วเขาเข้าใจเรา และที่สำคัญนะคะที่สำคัญเนี่ยเราก็จะดูเก่งขึ้นมาอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆเนี่ยครูก้อยก็ยังไม่ได้แบบพูดภาษาฟินเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหลายคนฟินหลายๆคนเนี่ยก็ทักว่าครูก้อยพูดเก่งนะ เออ พูดชัดจังเลย ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะครูก้อยเนี่ยออกเสียงเนี่ยได้ชัดค่อนข้างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยที่เริ่มจาก แอ ตัวนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับสระแอบ้านเรานะคะอ่ะไปดูที่คำศัพท์กันเลยค่ะ ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ Kesä Määrä Tämä Tässä Hän Äiti ต่อไปเป็นสระเออ มันจะไม่เชิงว่าเป็นเออ ไม่ใช่สระเออนะคะ แต่แบบเออ ห่อปากนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนสระเออ บวกกับการห่อปากก็เป็นเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยค่ะ Mökki Töölö Söpö Yötä Tyttö Töissä ต่อไปนะคะ สระอือ ตัวนี้เนี่ยมันมันจะไม่ใช่สระอูนะคะ แต่เวลาที่เราพูดเนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆกับเหมือนว่าเราเนี่ยผิวกำลังจะผิวปากนะคะ แบบฮือฮือลองดูนะคะฮืออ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 ือโอเค ลองมาฝึกคำศัพท์กันเลยนะคะ Hyvin. Kyllä.
Myydä Kynä Syksy อ่าคำสุดท้ายหลายพยางค์นิดนึงนะคะ Tyytyväinen Tyytyväinen โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากวิดีโอนี้แล้วเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าทุกครั้งเวลาที่เราพูด เราจะต้องพยายามออกเสียงให้ชัดเจนทุกครั้ง เพื่อเราจะได้ชิน พอชินแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเราก็จะออกเสียงได้ถูกต้องตลอด เราก็จะไม่ผิดอีกนะคะ แล้วเราก็จะได้ดูเก่งขึ้น ใครมีความเห็นอย่างไร มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์ถ้าชอบ และกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอต่อไปของครูก้อยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ Hei hei nähdään!